สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพ การแพทย์การแพทย์แผนไทยและสมุนไพร กับหมอพิเชษฐ์ คนที่มีธาตุลมเป็นธาตุเจ้าเรือนกำเนิด เขาถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิดว่าอย่างไรนะฮะเรื่องของ ลักษณะท่าทางทางกายนะบุคลิกภาพอะไรก็ได้พูดไปแล้วในคลิปก่อนๆด้วยนะคลิปนี้ก็จะสรุปเป็นประเด็นเช่นนิสัยใจคอ นิสัยใจคอเนี่ยจุดเด่นก็เป็นคนชอบเพ้อฝัน ธาตุลมเนี่ยเพ้อฝันมีจินตนาการสูงเหมือนพัดไปพัดมาเหมือนลมนะก็มันออกไปทางเป็นศิลปินนะครับจุดด้อยก็มักจะเป็นคนที่ขี้โมโหง่ายอะฮะลมเพลมพัดนะอารมณ์แปรปรวนง่ายไม่ค่อยมั่นคงและอาจจะไม่ค่อยตรงต่อเวลาได้อ่านี่ก็เป็น ลักษณะของคนธาตุลม แล้วรสชาติของอาหาร หรือสมุนไพรที่ควรรับประทานสำหรับคน ธาตุลมก็จะมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็เรียกรสเผ็ดร้อน ตัวยาก็คือไปทางรสร้อน กับรสสุขุมนะตัวยาไปทางรสสุขุมเนี่ยรสสุขุมเนี่ยก็มักจะเป็นพวกอะไรฮะพวกรสหอมเย็น เช่นพวกเกสรดอกไม้พวกนี้รสหอมเย็น แล้วก็รสมันนะรสมันนี่ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มรสสุขุมได้เช่นกัน พวกเครื่องดื่มสมุนไพรนะพวกเครื่องดื่มที่เหมาะกับคนธาตุลมนะเช่นน้ำขิงน้ำตะไคร้น้ำข่าน้ำกานพลูน้ำกระชาย น้ำเตยหอม เตยหอมนี่เป็นรสมันที่กล่าวมาอื่นๆเป็นรสเผ็ดร้อนนะครับนะ แล้วก็ผลไม้ ที่ควรทาน ผลไม้ที่ควรทานก็เป็นพวก บัวมะขวิด พวกเมล็ดพืชแครอท เผือกมันแล้วก็ถั่วนะนี่ก็เหมาะสำหรับคนธาตุ ลมนะครับพวก พวกมันถั่วหรือเผือกพวกนี้ก็จะมีรสมันนะครับมีรสมันพวกบัวก็มีรสมันนะครับออกไปทางพวกเมล็ดพืชก็จะมีไปในทางรสมันได้เช่นกันนะครับ แล้วผักล่ะ ผักที่ควรจะรับประทานสำหรับคนธาตุลมก็นี่เลยครับโอ้แทบจะเป็นอุปกรณ์อยู่ผักสวนครัวทั้งนั้นเลยนะขิงข่าตะไคร้กระชายพริกไทยกระทือดอกกระเจียวขมิ้นชันชะพลู ผักไผ่ พริกขี้หนูสะระแหน่ผักชีลาวผักชีล้อม ยี่หร่า แล้วก็พลูคาว พลูคาวเนี่ยครับที่คนทางเหนือเขานิยมเอามาแกล้มกินกับลาบเนี่ยนะครับพลูคาวนี่ก็มี ในทางวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ว่ามันมีสารสำคัญสำคัญอยู่ตั้ง ห้าหกกลุ่มนะครับมีตั้ง หลายชนิดเลยนะครับที่มีประโยชน์นะครับ และถ้าเกิดคนธาตุลมจะไปเลือกของหอมเครื่องหอมน้ำหอมอ่ะเลือกยังไงอ่ะผมเล่าต่อแล้วกันว่า กลิ่นที่เป็นสมุนไพรไทยๆสำหรับ ทำเครื่องหอมสำหรับคนธาตุลมก็เช่นมะกรูดมะนาว ก็มาจากเปลือกนะครับมาจากเปลือกซึ่งมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ส้มแมนดารินนะครับ แล้วก็พวกดอกส้มซึ่งเป็นพวกเนโรลินะครับหรือพวกมิ้นท์ พวกเปปเปอร์มินต์โหระพา เมริสซาพาย ตะไคร้ ตะไคร้หอมนะอันนี้ก็เป็นกลิ่นที่เหมาะกับคนธาตุลมนะครับมีข้อพึงระวังสำหรับคนธาตุลมนะคนธาตุลมเนี่ยก็จะมีปัญหาง่ายในฤดูร้อน เพราะว่าจะเจ็บป่วยง่ายเพราะธาตุลมมันจะกำเริบนะครับนะโดยเฉพาะในคนที่ช่วงอายุ เข้า กลุ่มที่สามคือปัจฉิมวัยก็คือช่วงอายุตั้งแต่ สามสิบสองปีขึ้นไปก็จะมักมีปัญหาจาก ธาตุลม กำเริบหรือธาตุลมผิดปกตินะครับธาตุลมกำเริบหรือ ธาตุลมผิดปกติได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อควรระวัง ซึ่งอาจจะทำให้เวียนหัวหน้ามืดหรือเป็นลมง่ายในช่วงหน้าร้อนโดยเฉพาะคนที่อายุสามสิบสองปีขึ้นไปแล้วนะอ่ะคนธาตุไฟล่ะครับถ้าคนธาตุไฟลุ้นไหมครับ ว่าคนธาตุไฟเนี่ย จะอย่างไรคนธาตุไฟก็เดือน มกรากุมภามีนา คนธาตุลมก็เมษาพฤษภามิถุนา คนธาตุ น้ำก็ กรกฎาสิงหากันยา คนธาตุดินก็ ตุลาพฤศจิกาธันวา เพราะฉะนั้นพอพูดถึงธาตุเจ้าเรือนกำเนิดของคนที่มีธาตุไฟเป็นเจ้าเรือนก็โดยง่ายๆก็คือคนที่เกิด ช่วงเดือน มกรากุมภามีนา อุปนิสัยใจคอที่ถูกกำกับมาแต่เกิดนะฮะเหมือนเหมือนเหมือนรหัสพันธุกรรมเลยนะที่กำหนด รายละเอียดของความเป็นตัวตนคนเราว่ามันกำหนดไว้ยังไงถูกเขียนไว้เนี่ยพันธุกรรมแต่ว่าในทางการแพทย์แผนไทยไม่ได้พูดถึงรหัสพันธุกรรมทุกกรรมอะไรละในแพทย์แผนไทยพูดถึง ความโดดเด่นของ ตัวธาตุเจ้าเรือนในขณะที่เกิดการปฏิสนธินะครับนิสัยใจคอของคนธาตุไฟจุดเด่นก็จะเป็นคนมีเหตุมีผลคล่องแคล่วมีจิตใจเมตตาอารีนะครับมีความสามารถรอบด้านโอ้โหรอบด้านนะตัดสินใจเด็ดขาดว่องไวเชื่อมั่นในตัวเองสูง จุดด้อยก็คือขี้หงุดหงิดนะขี้หงุดหงิดง่ายนะเป็นคนเครียดง่าย แล้วก็อ่อนไหวเหมือนกันนะไฟเนี่ยนะมันไปมาเปลี่ยนแปลงได้ง่ายเหมือนกันนะเข้าใจยาก มีความอดทนต่อสรรพสิ่งรอบด้านรอบตัว ต่ำนะครับความอดทนต่อไอ้สิ่งรอบล้อมตัวเนี่ยไม่ได้ดั่งใจง่ายนะแล้วก็อาจจะวูบวามได้ อย่างผมเนี่ยก็ คนธาตุไฟเหมือนกันนะคนธาตุไฟถ้าตามทฤษฎีตามหลักการนี้ก็เป็นคนธาตุไฟมันก็ตรงหลายอย่างอยู่ไหมครับนะแต่ไม่มีใครตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับคนเราแหมจะเอาทุกอย่างเป๊ะๆเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้แต่ก็เป็นแนวทางได้ทีนี้คนธาตุไฟรสชาติอาหารที่ควรรับประทานหรือสมุนไพรซึ่งสมุนไพรเราดูจากรสของสมุนไพรใช่ไหมรสที่เหมาะสมสำหรับคนธาตุไฟก็คือรสขมรสฝาดรสหวานรสมันรสจืดอ้าวอันนี้ได้เยอะแฮะนะครับได้เยอะไหมรสขมรสฝาดรสหวานรสมันรสจืดอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนธาตุไฟเครื่องดื่มสมุนไพรหรือเครื่องดื่ม ที่เป็น ผักผลไม้เนี่ยทำมาเครื่องดื่มเนี่ยน้ำแตงโมปั่น น้ำใบบัวบก น้ำใบเตย น้ำเก๊กฮวย แล้วตัวผลไม้ที่ควรกินผลไม้ที่ควรกินสำหรับคนธาตุไฟก็เป็นพวกแตงโมอันนี้ผมก็ชอบเลยแตงโมนะพุทราก็ชอบเหมือนกันนะแอปเปิลนะครับอันนี้ก็เหมาะแล้วครับนะหาได้ไม่ยากเลยนะสำหรับคนธาตุไฟพวกผักที่ควรจะรับประทานก็ผักบุ้ง ผักตำลึงโอ้ผักบุ้งนี่ก็ชอบผักตำลึงนี่ผมก็ชอบเหมือนกันผักกระเฉดวันนี้ก็เพิ่งทานผัดผักกระเฉดไป ผักกระสังสายบัวแตงไทยแตงกวาเห็ดหูหนู เป็นรสจืดรสเย็นนะครับมะระเป็นรสขมไหมผักปรังมะรุมสะเดามะเขือยาว กุยช่าย กระเจี๊ยบมอน กระเจี๊ยบมอนเนี่ยอาจจะเรียก <laughs> ชาวบ้านชาวบ้านบางที่เขาเรียกมะเขือมื่นมะเขือลื่นนะครับบ้านผมบ้านผมแถวสุโขทัยเรียกมะเขือลื่นนะครับไอ้กระเจี๊ยบมอนไอ้ไอ้ ไอ้สีเขียวๆอ่ะนะมันจะมีเมือกลื่นๆๆนะครับ ยอดฟักทองหยวกนี่ก็เป็นผักที่เหมาะกับคนธาตุไฟ นี่ถ้าจะเลือกน้ำหอมนะเลือกน้ำหอม เลือกเครื่องหอม นะก็จะเป็นพวก เอาของฝรั่งบ้างก็ได้นะเช่นพวก น้ำมันหอมระเหยโรสแมรี่ พวกโรมันคาโมไมล์พวกยูคาลิปตัส พวกทีทรี นะครับ เอาเรา เราบอก โอ้ยไม่เอาอ่ะอยากจะได้สมุนไพรแบบไทยๆกลิ่นกลิ่นแบบไทยๆได้ไหมก็ได้ฮะสมุนไพรไทยๆเช่นกลิ่นพวกโหระพากลิ่นขิงหรือ พวกที่มีกลิ่นวานิลาการพลูการบูนพิมเสนตะไคร้ตะไคร้หอม เป็นไงบ้างครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วเอาไปประยุกต์ใช้ กับชีวิตประจำวันของเราได้ในการเลือกใช้สมุนไพรเลือกอาหารซึ่งอันนี้ก็คือเราไม่ได้ใช้รักษาโรคนะเราใช้ป้องกันโรคแต่ใช้ส่งเสริมสุขภาพ